วันครับ ในช่วงของ 5 นาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
จะมีคนมาต่อท้ายท่าน
ครับผมวันนี้ก็ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิต และก็มหาบัณฑิตของมหาวิทยาลัยนครพนมนะครับที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญานะครับในนาม5นาทีสำหรับเพื่อนครูยินดีกับทุกท่านกันและกันนะครับมาฟังข่าวของเกี่ยวข้องกับเพื่อนครูในเรื่องของการเบิกจ่ายเงินบ้างนะครับขณะนี้นะครับทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับก็มีหนังสือด่วนที่สุดนะครับแจ้งไปถึงผู้อำนวยการเขตพื้นที่ทั้งประถมมัธยมและศูนย์การศึกษาพิเศษนะครับที่ยังตั้งเรื่องเบิกไม่ทันปี ในให้ทันภายในวันสุดท้ายของการเบิกจ่ายนะครับก็คือสิ้นเดือนมีนาคม 2556 นะครับก็มีหนังสือสั่งการเพื่อให้ปฏิบัติอย่างถูกต้องนะครับเพื่อให้เป็นไปตามที่กระทรวงการคลังกำหนดนะครับก็เพื่อที่จะให้ทางหน่วยเบิกทั้งหลายนะครับได้ดำเนินการเบิกจ่ายได้ทันนะครับเผื่อว่าจะได้ขยายเวลาก็ขอให้ส่งเรื่องตามแนวหนังสือภายในวันที่ 11 เมษายน 2556 นะครับเพื่อขอทำความตกลงและขออุทธรณ์การขยายเวลาเบิกจ่ายเงินกับกรมบัญชีกลางต่อไปนะครับซึ่งก็มีหลายโรงเรียนนะครับที่ยังตั้งเบิกไม่ทันเนื่องจากว่ามีปัญหาในเรื่องของการเข้าข้อมูลในเรื่องของการจัดทำ PO นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นปัญหามากๆเลยทีเดียวสำหรับโรงเรียนนะครับ สำหรับท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับท่านดร.ชินภัทรภูมิรัตน์นะครับตอนนี้นะครับก็ได้รับหนังสือแจ้งจากกรมบัญชีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI นะครับก็จะไปให้ข้อมูล ในการสอบสวนข้อเท็จจริงในเรื่องการสอบครูในครั้งนี้นะครับในวันพรุ่งนี้คือวันที่ 2 เมษายน 2556 ซึ่งทางท่านดร.ชินภัทรก็บอกว่าจะเดินทางไปให้ข้อมูลด้วยตนเองและก็พร้อมที่จะชี้แจงทั้งหมดซึ่งที่ผ่านมาก็ได้ไม่มีโอกาสที่จะชี้แจงเอง ตอนนี้ก็ได้โอกาสดีนะครับก็จะได้ไปชี้แจงพร้อมกับเตรียมเอกสารที่จะให้ข้อมูล ในครั้งนี้อย่างพร้อมเพรียงกันเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของการสอบนะครับซึ่งมีพิษสงร้ายแรงเลยทีเดียวนะครับเพราะจะต้องเป็นถือว่าเป็นความผิดวินัยร้ายแรงนะครับทางผู้ใหญ่ตอนนี้ก็พยายามให้ข้อมูลนะครับสิ่งที่ถูกต้องกันต่อไปนะครับในเรื่องของการรับสมัครเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติและผู้ทำคุณประโยชน์ ต่อเด็กและเยาวชนประจำปี 2556 นะครับท่านรองสมบุญพรหมซุยนะครับก็บอกว่าทางสำนักงาน พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครพนมมุกดาหารนะครับก็ได้มีหนังสือเชิญชวนให้ มีการพิจารณาคัดเลือกเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติและก็ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชนประจำปี 2556 เพื่อเข้ารับพระราชทานรางวัลนะครับจากสมเด็จพระเทพสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะครับโดย ท่านใดที่เข้าคุณสมบัตินะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติกลุ่มเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติก็คือตั้งแต่2คนขึ้นไปนะครับหรือบุคคลที่ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชนหรือองค์กรที่ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชนนะครับถ้าทำดีอย่างนี้แล้วก็รวบรวมเอกสารหลักฐานนะครับส่งตรงไปที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ของจังหวัดนครพนมนะครับภายในวันที่ 18 เมษายนนะครับช่วงนี้ปิดภาคเรียนนะครับทางมหาวิทยาลัยต่างๆก็มีการจัดโครงการอบรม ให้ความรู้กับคณะครูนะครับโดยเฉพาะสาขา วิชาคณิตศาสตร์และสถิติคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครก็จะดำเนินการโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องของการใช้โปรแกรม GPS นะครับสำหรับการสร้างสื่อประกอบการสอนคณิตศาสตร์และก็การสร้างผลงานสร้างสรรค์สำหรับครูคณิตศาสตร์นะครับซึ่งจะจัดอบรมทั้งคุณครูระดับม.ต้นและม.ปลายช่วงวันที่ 15-17 พฤษภาคม 2556 นะครับที่ศูนย์คอมพิวเตอร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะครับถ้าท่านใดสนใจก็สมัครได้นะครับโดยค่าลงทะเบียนคนละ720 บาทนะครับสมัครภายในวันที่ 10 เมษายนนะครับก็ดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของสพม 22 กันแล้วกันนะครับท่านปริญญาธรเสนานะครับก็จะมีการประชุมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาสังกัดสพม 22 นะครับในวันศุกร์ที่ 5 เมษายน 2556 เวลา 9:30 น.ที่โรงเรียนอุ่มเม่าประชาสรรค์อำเภอท่าพนมจังหวัดนครพนมนะครับทางมหาสมัยสิทธิชโยเจ้าอาวาสวัดไตรภูมิเจ้าคณะอำเภอท่าอุเทนนะครับก็บอกว่าทางวัดไตรภูมิจะร่วมกับทางเทศบาลตำบลท่าอุเทนโดยการแก้วมาศนะครับจะจัดงานสงกรานต์ประจำปีและก็บวงสรวงองค์พระบางนะครับในวันที่ 13 เมษายน 2556 นะครับซึ่งการจัดงานครั้งนี้ก็จะมีการรำบวงสรวงองค์พระบางและก็แห่ขบวนพระบางเป็นประจำทุกปีครับเริ่มเวลา 9 นาฬิกาที่วัดไตรภูมิอำเภอท่าอุเทนนะครับวันนี้ 1 เมษายน 2556 นะครับนักเรียนที่สมัครเรียนชั้นม.4 ที่โรงเรียนอุเทนพัฒนาอย่าลืมไปรายงานตัวนะครับ 8 นาฬิกาเป็นต้นไปที่อุเทนพัฒนาครับท่านสวัสดีครับ
ครับผมถ้ายังไงลูกหลานที่จะสมัครเรียนที่วิทยาลัยเทคนิคนครพนมหรือว่าคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเนี่ยฮะณเวลานี้ยังมีช่องให้กับคุณนะฮะรีบติดต่อไปนะฮะ 042511484 นะครับ ผมมาในช่วงของวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนมครับ
ช่วงวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนม มหาวิทยาลัยดีใกล้บ้านมาตรฐานสากล
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญของลูกหลานที่จบจากมหาวิทยาลัยนครพนมของเรานะครับ
เนี่ย
เนื่องจากว่าเป็นวันที่ เราจะได้มีความภาคภูมิใจสูงสุดที่จะมีโอกาสได้รับพระราชทานปริญญาบัตรจากพระหัตถ์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพราะฉะนั้น ข่าวในช่วงนี้ก็จะต้องเป็นข่าวสดครับผมขออนุญาตรบกวนท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมท่านรองศาสตราจารย์ดร.สุวิทย์ เลาหะศิริวงศ์ขณะนี้อยู่ในสายสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังสทร.7ทุกท่านนะครับวันนี้สำหรับบัณฑิต และมหาบัณฑิตของมหาวิทยาลัยนครพนมผู้สำเร็จการศึกษาในปี 2552 ถึง 2553 ก็เป็นการถ่ายรูปหมู่ซึ่งกำลังเกิดขึ้นขณะนี้นะครับที่บริเวณสวนชมโขง
ครับผม ครับ
แล้วตอนบ่ายก็จะเป็นการซ้อมใหญ่สำหรับการซ้อมใหญ่นี่ก็อย่างที่บัณฑิตทั้งหลายทราบนะครับก็คือว่าถ้าท่านขาดซ้อมใหญ่ท่านก็จะ ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร
ครับ
ในส่วนของ วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันหยุดให้บัณฑิตพักนะครับแล้ววันจริงก็คือวันที่
ครับ
3 เมษายนเนี่ยตามหมายกำหนดการพระองค์ท่านจะเสด็จถึงนครพนมประมาณบ่าย 2 โมงนะครับ
ครับผม
พี่น้องประชาชนพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยสามารถเข้าไปนั่งในเต็นท์ที่เราจัดไว้ให้ที่บริเวณ ข้างๆศาลาประชาคมยงใจยุทธได้แต่ท่านจะไม่ได้รับอนุญาตให้นำรถเข้าไปนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าท่านคำแนะนำของผมก็คือท่านหาที่จอดรถบริเวณใกล้ๆแล้วก็ เดินเข้าไป รอเฝ้ารับเสด็จหรือรอให้กำลังใจบุตรหลานของท่านที่บริเวณนั้นได้ครับ
ครับและที่สำคัญที่สุดก็คือถ้าว่ามีลูกหลานมารับปริญญาหลายคนเนี่ยญาติพี่น้องก็ควรจะเอารถมาคันเดียวช่วยๆกันบรรทุกกันมานะฮะเพราะว่าที่จอดรถก็
ครับใช่ครับครับ
ค่อนข้างจำกัดนะ ว่า
ครับ
สรุปว่าวันนี้ถ่ายภาพคือตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไป
ถ่ายภาพและซ้อมใหญ่ครับ
ที่สวนชมโขงใช่ไหมฮะ
ครับแล้วซ้อมใหญ่ที่สถานที่จริงคือที่ศาลาประชาคมยงใจยุทธ
กี่โมงครับแล้วบัณฑิตจะต้องเข้าไปที่นั่น
บัณฑิตจะพร้อมกันตอนหลังจากถ่ายรูปเสร็จแล้วเนี่ยบัณฑิตจะพร้อมกัน 11 โมงครับ
11 โมงนะฮะ
คุณพร้อมพันธ์ครับแล้ว
ครับ ครับ
บัณฑิตก็จะเดินจากสวนชมโขงมาที่ศาลาประชาคมยงใจยุทธคือจะซ้อมเหมือนจริงนะครับเหมือนวันจริงครับ
โอ้ครับผม ครับ
ครับ
หมายความว่าในช่วงนี้จนถึง10 โมงประมาณนี้นะฮะ ก็เปิด
เป็นการถ่ายรูปหมู่
ครับผม
ครับที่สวนชมโขงครับ
เอาละญาติยังไปถ่ายภาพวันนี้จะมีญาติมาถ่ายภาพ
ก็สวนชมโขงเนี่ยครับมหาวิทยาลัยจัดซุ้มแสดงความยินดีมีอะไรต่ออะไรไว้ให้เยอะครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นในช่วงนี้จนถึง10 โมงนี่ญาติพี่น้องถ่ายภาพ
ใช่ครับถึงประมาณ10
ครับ
โมงกว่าๆครับก็
ครับ
การถ่ายรูปหมู่เนี่ยเราก็จะมีคิวว่าคณะไหนวิทยาลัยไหนถ่ายก่อนถ่ายหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับผม
แล้วเราก็พยายามนัดให้ถ่ายรูปหมู่เช้า เนื่องจากว่าสายๆเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องแดดแล้วบัณฑิตก็จะหน้าตาไม่สวยใช่ไหมครับ
ครับผม <laughs>
เพราะฉะนั้น ชุดแรกๆเนี่ยถ่ายไปแล้วครับคุณพร้อมพันธ์ครับตั้งแต่ประมาณเข้าใจว่าตั้งแต่ประมาณ
ครับผมครับ
6 โมง
อ๋อครับ
เดี๋ยวหลังจากที่สัมภาษณ์คุณพร้อมพันธ์เสร็จผมก็จะไปร่วมที่นั่นครับ
โอ้ครับผมครับมีบัณฑิตและมหาบัณฑิตเนี่ยเข้ารับปริญญานี่กี่คนครับป.ตรีเท่าไหร่ป.โทเท่าไหร่
1,209 คนนะครับ
ทั้งป.ตรีป.โทนะฮะ
ครับ เราก็ตอนเมื่อวานนี้เนี่ยเราได้ซ้อมจริงที่ศาลาประชาคมยงใจยุทธ
ครับ
เราก็ พยายามจะหาวิธีที่จะจัด ให้บัณฑิตทั้งหมดสามารถนั่งในศาลาประชาคมได้
ครับ
ซึ่งเข้าใจว่าเป็นไปได้ครับ
ครับผม
ว่าเดี๋ยววันนี้ซ้อมใหญ่ก็จะทราบว่า จะเป็นไปได้หรือไม่ถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยก็จะมีบัณฑิตจำนวนไม่เยอะครับที่ต้องนั่งเต็นท์ที่เราเตรียมไว้ด้านนอกครับ
ครับผม พูดถึงแขกผู้ร่วมงานที่จะไปยังไงในเชิญยังไงครับ
สำหรับแขกรับเชิญเนี่ยก็เนื่องจากสถานที่จำกัดนะครับดังนั้น แขกที่จะเข้าไปนั่งในศาลาประชาคมยงใจยุทธเนี่ยตอนนี้ มีไม่มากนะครับ
ครับผม
มีเช่นท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านนายกเทศมนตรีซึ่งบังเอิญท่านนายกเทศมนตรีเป็นกรรมการสภามหาวิทยาลัยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นท่านก็จะขึ้นไปนั่งบนเวทีรวมทั้งนายกอบจ
ครับ ครับผม
ที่เป็นกรรมการสภามหาวิทยาลัยผู้ทรงคุณวุฒิ
ครับผม
นอกนั้นก็จะมี แม่ทัพภาคที่2ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
หัวหน้าส่วนราชการเองก็เราก็ไม่สามารถจัดที่ให้ท่านได้นะครับก็
ครับ
หัวหน้าส่วนราชการเนี่ยเราขอให้ท่านไปรับเสด็จที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีครับคุณพรพันธ์ครับ
ครับผมครับ ท่านอาจารย์ครับได้ยังไงเดี๋ยวจะรบกวนทุกวันนะจากวันนี้ไปจนถึงวันที่ 3 ครับขอบคุณท่านอธิการนะครับ
ครับยินดีครับด้วยความยินดีครับ ครับสวัสดีครับ
ครับข้อมูลจะอัปเดตทุกวันนะสำหรับเรื่องของการรับพระราชทานปริญญาบัตรของนักศึกษามหาวิทยาลัยนครพนมนะฮะ ครับผมมีข่าว